ก็สวัสดีอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยากที่จะมารีวิวเคสที่น่าสนใจที่สุด สำหรับผมนะณตอนนี้แล้วก็คือเนื่องจากว่าผมได้ซื้อ โทรศัพท์เครื่องนี้มาใหม่ แล้วทีเนี้ย ผมต้องการหาเคสกันกระแทกดีๆ สักตัวหนึ่งที่แบบมันไม่ได้หนาจนเกินไป แล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ก็เลยลอง search ดูแล้วก็ไปเจอกับยี่ห้อหนึ่งที่คุ้นหูคุ้นตามากก็เลย ได้ซื้อมานะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับ Rhinoshield Solidsuit แบรนด์ Rhinoshield เนี่ยเป็นแบรนด์ทำเคส iPhone ที่ผมรู้จักมาตั้งแต่สมัย iPhone X เลยนะครับ ก็ทั้งผมเองแล้วก็ คนรู้จักเนี่ยก็เคยใช้มา แล้วก็ส่วนใหญ่เห็นคนรู้จักเขาใช้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเขาใช้กันแพร่หลาย แล้วก็เครื่องมันไม่ค่อยมีปัญหาเลยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า สนใจที่จะซื้อมาใช้ด้วย แต่ไหนๆก็ได้ซื้อมาใช้แล้ว ก็มารีวิวเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้เป็น Rhinoshield Solidsuit นะครับ เป็น เคสของทาง Rhinoshield ที่ผมเลือกลายที่จะออกแบบเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับ ซึ่งมันมีลายอื่นอยู่นะ แต่แค่ว่าผมชอบลายแบบนี้ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะ match กับสี graphite black ดีนะครับ ก็ตัวนี้ได้มาจากร้าน v g a t s นะครับ ก็ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ อันนี้ซื้อมาใช้เองนะ ก็ต้องบอกไปก่อน ก็ทีนี้ความเจ๋งของมันคือความหนาของตัวเคสเนี่ย มันจะหนาระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้หนามากนะครับ ก็คล้ายๆประมาณพวก Apple Silicone พวกนี้นะครับ นะประมาณเดียวกันเนี่ยนะประมาณไม่ได้ต่างกันเยอะ นะครับ ผมก็เลยดูจากรีวิวดูจากหลายๆแหล่งแล้วเขาบอกว่ามันน่าสนใจ แล้วก็ความดีงามของมันอีกอย่างนึงคือมันสามารถ เข้าไป drop test แล้วมันสามารถป้องกัน iPhone ของเราเนี่ยจากความสูงระยะ 3.5 เมตรได้ เพราะฉะนั้นก็ผมก็คงไม่โยนอะไรสูงขนาดนั้นนะครับ ผมก็เลยคิดว่าในการใช้งานทั่วไปเนี่ยมันน่าจะเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ตัวข้างหลังก็เป็น วัสดุที่เขาใช้ก็คือ Shock Spread นะครับ ก็มันจะไม่ใช่คาร์บอน Kevlar เลยตรงๆ มันจะเป็นวัสดุที่แบบเขาคิดค้นขึ้นมาเองนะครับ เพื่อลดแรงกระแทกนะครับ ก็ นั่นแหละครับ ยังไงก็มาดูเลยดีกว่า แกะกล่อง ออกมานะครับ ก็จะมีตัวเคสเลย เคสวางอยู่เลยฮะ แล้วก็จะมีฟิล์มติดอยู่นิดนึงนะครับ ข้างในก็หมดแล้วไม่มีอะไร ก็จะมี tutorial วิดีโอก็น่าจะเป็น user guide พวกวิธีใช้ นะครับ ซึ่ง อ๋อ มันเป็นแผ่นเดียวเลยต้องสแกน QR code ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะดูวิธีใช้นะครับ ส่วนตัวก็คงจะไม่ต้องดูหรอกเนาะ ไม่น่าจะลำบากอะไร เคสมาแล้วก็แกะตรงนี้ฮะ ฟิล์ม โอเค แกะฟิล์มเสร็จ ใส่กลับไปที่กล่อง แล้วก็ เก็บมันไว้ฮะ เก็บไว้เลย เอาไว้กล่องนี้ต้องเก็บไว้นะครับ เผื่อเราจะส่งเคลม จะได้ไม่มีปัญหา โอเค ตัวเคสตรงนี้ผมไปติดฟิล์มลายคาร์บอนมานะครับ มันก็เลยเป็นลักษณะนี้เนาะ มาดูตัวเคสนะครับ สกรีนคำว่า Rhino Shield ตรงนี้ ตรงมุมกล้อง แล้วก็ด้านข้างด้วยนะครับ Rhino Shield เป็นยางแบบมี texture นะครับ texture จะไม่ได้เป็นยางที่แบบลื่นๆนะ ข้างในเขาจะเป็นการออกแบบเป็นสัญลักษณ์เป็นเหมือนรังผึ้งนะครับ เพื่อแบบซับดูดซับแล้วก็กระจายแรงกระแทก แล้วก็จากข้อมูลที่ผมอ่านมาเนี่ยมันจะมีเหล็กหรือลวดอยู่ในนี้ด้วยเพื่อแบบ ช่วยในการรับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตัวเคสไม่ได้หนักเลย เทียบกับซิลิโคนเคสก็ แทบจะไม่ต่างกันนะครับ แทบจะไม่ต่าง โอเค เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยแล้วกันนะครับ ขอเช็ดหน่อย เพราะว่าตรงด้านข้างก็คนที่ใช้ iPhone 12 น่าจะ คุ้นเคยกันดีนะครับ ด้านข้างมันจะเป็นรอยค่อนข้าง เป็นรอยนิ้วมือค่อนข้างง่าย เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ ลองเช็ด เช็ดเช็ดดีๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่กันเลยดีกว่า ชึบ จริงๆควรจะใส่จากด้านนี้นะครับ ใส่ด้านข้างด้านนี้เข้ามาก่อน เพราะมันจะมีปุ่ม สลับโหมดที่ใช้เพิ่มเสียงลดเสียง สั่นหรือว่าเปิดเสียงตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันเคสลงไป แล้วก็บีบตรงข้างๆหน่อยเพื่อที่ดันเคสลงไป เข้ากล้องทำไมเนี่ย โอเค เป็นการ เสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อย เสร็จแล้ว ก็ไม่ได้ยากนะครับ เนี่ย มันก็จะให้ดูความหนา ก็หนาขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ไม่ได้เยอะ นิดเดียว นิดเดียวเลย เนี่ย ช่องรูหูฟัง เอ้ย ไม่ใช่ดิ ช่องพอร์ตชาร์จ Lightning มีทำช่องสำหรับไมค์แล้วก็หูฟังไว้ แล้วก็ใส่ฟิล์มเต็มขอบไม่กินเคสนะครับ ไม่ดัน ไม่มีปัญหานะครับ ใช้ได้ปกติ ดีทุกอย่าง แล้วก็ด้านหลังเนี่ยครับ ผมชอบด้านหลัง พอเป็น texture มันเป็นคาร์บอนแล้วมันสวยครับ ผมก็เลยเลือกที่ซื้อตัวนี้แหละนะครับ ก็สำหรับการ drop test 3.5 เมตร ผมก็คงไม่ได้ drop test ให้ดูนะครับ ก็จะให้ดูแค่ว่าเคสมันใส่กับโทรศัพท์แล้วมันจะเป็น ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถามว่าอยาก drop test ไหมก็คงไม่อยาก drop test นะครับ ก็เอาเป็นว่า ลองมาให้ดูเผื่อเป็นการพิจารณาให้เพื่อนๆในการตัดสินใจซื้อเคสมาใส่โทรศัพท์ก็แล้วกัน สำหรับผมวันนี้ก็ จะมาพูดแค่นี้แหละนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกัน เจอกันฮะ